ทุกทุกท่านกันเลยนะอยู่ผมระบังเกมเมอร์ทีวี
มาเลยมาเลย
วันนี้มาอยู่กับเกมเศรษฐีกันต่อนะครับผม มาต่อกันพระ อี พี ที่สี่นะฮะ อีก part เดียวก็จะจบแล้วนะครับผม ถ่ายได้ยังวะ โอเคถ่ายละ โอ้ย มันยาก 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 มัน มันยาก เฮ้ยยา เอ้ยชี้ ไม่ไหวแล้วเออทำไมจะทำไม ชี้เกือบงาม
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อุ้ยอุ้ยตัวกากตัวกาก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตัวกากครับผม เย่เอโอ้โหกาก นึกว่าได้กิจกรรมเมื่อกี้เอง อ่าอะไรวะเขาเรียกว่า กิจกรรม ลูกบากแมวอะ
ตาฉันแล้ว
นั่นแหละ
double สิบสอง
มาเชียว
ตาฉันแล้ว เก้า
พอสิบเอ็ดเสือกได้เก้า
ห้า
โอ้
ตาฉันแล้ว double สอง
เยี่ยม
ตาฉันแล้ว เจ็ด
อ่า มาเรื่องกันต่อนะทำไมถึงไม่ลงคลิปนะอันดับหนึ่งนะอันดับแรกนะ คือ อัดแล้ว น่าข้อมูลเต็ม สอง ไม่มีเวลาว่างอัด อ่านหนังสือ ทุย อ่าข้อที่สามนะ
Double สิบ
ข้อที่สามก็อ่า ขี้เกียจ
เจ๋งอะ
เล่นได้ไหมครับเข้าใจไหมครับ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
มามาต่อ
เก้า
เอาดีจังวะ เอาเลยเอาเลย
ตาฉันแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ็ด
อ่าสำหรับ สำหรับ ก็ขอ บ๊ายบายครับผม อย่าคิดว่าผมแบบแพ้ไม่ลงคลิปอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเดี๋ยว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 ว่าผมขี้โกงครับอย่างเงี้ยมันอัดแล้วข้อมูลเต็มเลยลงไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายเยอะอยู่สองเพชรโทรศัพท์ก็กดยากยากดาวแล้วเฮ้ยอุมาแล้วโอเคเรือนแสงไหมครับไม่เรือนแสงภาษาคิดตินไปรวมแป๊บเงาเงาจ้าขอเถิดเงินไม่พอโอ้ขึ้นหนักเลยนั่นเนี่ยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ